สวัสดีเจ้าในช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า วันนี้เฟิร์นก็อยู่ที่บ้านเวียงลอนะเจ้า ก็จะเดินไปหาพระพุทธรูป ที่อยู่ตรงปุ้นนะเจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่เวียงลอ ในนั้นเดี๋ยว เฟิร์นก็จะ เดินถ่ายไปนะเจ้าเนี่ยก็ตามหมู่บ้านเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางนะเจ้า อันนี้ทางเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะเจ้า ทางไปพุ่นก็จะไปอำเภอจุนนะเจ้าเฟิร์นมาจากอำเภอจุน อันนี้มันจะเป็น อีกอำเภอหนึ่ง นี่จะเป็นอำเภอเวียงลอบ้านเวียงลอ แต่ของเฟิร์นจะอยู่อำเภอจุนแต่ทางทางไปพุ่นก็จะไปไปป่าแดดเชียงรายนะเจ้าทางเส้นพุ่นนะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะเจ้า ก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ตรงนั้น รูปหนึ่ง จะเป็นพระพุทธรูปสีขาวอีกแล้ว ก็เฟิร์นก็จะเดินไปเนาะ จะเดินถ่ายให้ท่านผู้ชมพอเนาะ มันก็ออกไปบ่ไก่ตัวใดนะเจ้า นะ ก็จะมีหมู่บ้าน ติดติดติดกันนะเจ้า ตรงนี้ก็ทางเข้าไป เข้าไปหั่นก็จะเป็นกุฏิของพระสงฆ์นะเจ้านะ เป็นกุฏิของพระสงฆ์ ก็เป็นเขต ของวัดนั่นแหละ นะเจ้ากันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านคนเนาะ เฟิร์นก็ออกมาจากหั่นเนาะ เฟิร์นออกมาจากวัดศรีปิงเมือง ก็จะมี พระพุทธรูป อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย รูปหนึ่ง เฟิร์นเห็นอยู่นะ แล้วเฟิร์นก็จะถ่ายจะเดินถ่ายไปให้พ่อนะเจ้า ก็อยู่บ่ไกลนะเจ้า ก็ประมาณ ร้อยเมตร จากหันเนาะ พอมาถึงนี่นะ พระพุทธรูปจะอยู่ตรงหันนะเจ้า ประมาณร้อยเมตร ก็จะอยู่อ้อม หมู่บ้านนะเจ้า หมู่บ้านนี่เขาจะฮ้องว่าหมู่บ้านเวียงลอ ตำบลเวียงลอ เนี่ยก็จะอยู่ตามหมู่บ้านนะเจ้านะนะเจ้าหันก่อน จะเป็นพระพุทธรูปสีขาว สวยสง่า จะอยู่จุดนี้นะเจ้า จะอยู่ในใจกลางเมืองหมู่บ้านเนาะ ใจกลางหมู่บ้านอีเตอะ เนี่ยทั้งพุ่นก็จะเป็นหมู่บ้าน แล้วก็ หนทางเส้นนี้ก็ จะไปจนพดแม่น้ำอิงนะเจ้า เนี่ยเจ้านี่ก็ตั้งแต่สมัยกรุงศรีบุละ เนี่ย ตั้งแต่สมัยกรุงศรีก็ หันอยู่ พระพุทธรูปหันไม่อยู่อ่ะ อันเดียวนี่นะเจ้า มีองค์เดียวเนี่ย เนี่ยเจ้า ก็จะอยู่กลางหมู่บ้านเนาะ ก็จะเป็นหมู่บ้านล้อมรอบเลยนะเจ้า เนี่ย หมู่บ้านล้อมรอบเลย ก็เฟิร์นเดินมาเนาะ ก็เขตเขตตรงเนี้ยก็ประมาณสักงานหนึ่งนะเจ้า เขตของพระพุทธรูป เนี่ย จะเป็นกำแพงเนี่ย นี่ก็ จะมีกำแพงโบราณเก่าแก่อยู่ ตรงนี้ก็จะต้องเป็นวัดอะไรอย่างสักอย่างอะไร แต่เฟิร์นบ่ฮู้จื่อเนาะ แต่ก็ห่างออกมาจากไอ้วัดศรีปิงเมืองแค่ร้อยเมตรได้ เนี่ยเจ้า สาธุสาธุสาธุ ก็จะเป็นหมู่บ้านล้อมรอบเลยอะ หนทางกะตรงนี้เส้นหนึ่งตรงนี้ก็ออกไปก็จะเป็นถนนแล้วนะเจ้า เนาะ ก็เป็นกำแพงเมือง เนี่ย เนี่ยทางเส้นนี้ก็จะไปเนี่ยก็จะเป็นถนนแล้วตรงนั้น นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านคนนะเจ้า ก็ยังว่าเอ๊ะเฟิร์นแปลกอยู่ก็เลยเดินมาดีกว่านะก็หันบ่ไกลนักเท่าใด เนี่ยก็จะเป็นพระพุทธรูป สีขาวนะเจ้า ก็เป็นธรรมชาติที่ดี ฝนก็จะตก เจ้า ก็ บ่ฮู้เขาฮ้องอะหยังอะเนาะ เฟิร์นก็แค่ถ่ายให้ดู ก็หันบ่ไกลนักเต้าใด ชาวบ้านก็จะมาตัดหญ้าให้อยู่เนาะ ตัดหญ้าบ่ปล่อยให้ฮก เขาก็บูรณะดีอยู่ จะอยู่ใจกลางเมือง ใจกลางหมู่บ้าน ก็สวยงดงาม เจ้า นี่ก็จะเป็นถนนน่ะ ถนนเส้นนี้ก็จะไปสะพานแขวนนะเจ้า คลิปนี้เฟิร์นก็ขอจบเต้าอี้นะเจ้า ขอบคุณที่รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า จะใดก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวเฟิร์นสักหนึ่งช่องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า